มันก็เกิดการเขม่นกัน แล้วก็พูดถักถางกันมาอยู่เป็นเวลานานแล้วครับ
สรุปมาจากเรื่องการขายพระเช่าพระ
ครับ ใช่ครับ
นี่ก็จะเป็นของกลางที่ทางเจ้าหน้าที่ยึดได้นะคะ ของตัวผู้ต้องหาค่ะ
บ้านแห่งหนึ่งใกล้กับ วัดบัวขวัญนะครับ ซึ่งทางฝ่ายสืบสวนเองเนี่ยก็ไม่ปักใจเชื่อนะครับ แต่จากการสืบสวนข้างๆเนี่ย จากพยานแวดล้อมและตัวบุคคลแวดล้อมของตัวผู้ต้องหานะครับ ทางฝ่ายสืบสวนและสืบสวนสนบางเขนก็ได้แบ่งกำลังกันไปเฝ้า จนกระทั่งนะครับพบว่าตัวผู้ต้องหาเนี่ย มาปรากฏตัวที่บริเวณ ถนนหน้าวัดบัวขวัญซึ่งใกล้กับบ้านญาติของผู้ต้องหานะครับ เราก็ มีหมายจับก็ ทำการแสดงหมายจับแล้วจับกุมที่บริเวณหน้าวัดบัวขวัญนะครับ ซึ่งผู้ต้องหาให้การว่าที่สาเหตุที่กลับมาจากจุดนี้ก็คือ ได้เอาอาวุธปืนของกลางไปทิ้งใต้สะพานพระราม 7แล้วจะกลับมาที่บ้านพักญาติจึงถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมตัวครับผมครับ
ไปแล้วก็รับจ้างเช่าพระครับ
เขาก่อเหตุเสร็จแล้วเอาอาวุธปืนไปยิงไปทิ้งแถวนั้นเลยแหละ
ทิ้งที่สะพานพระราม 7ครับ
หลังจากก่อเหตุแล้วไปทิ้งเลยเนี่ย